And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีวันปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ อย่างที่หลายคนรู้กันนะครับว่าวันนี้มีการปิดปรับปรุงแล้วก็อัปเดต patch ใหม่ สามจุดสี่จุดศูนย์ นะครับ เป็น patch กลางๆ ไม่ใช่ patch ใหญ่ไม่ใช่ patch ย่อยนะครับ เรามาเช็คข่าวสารกันนิดนึงนะครับณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เนี่ยก็ยังไม่ สิบเอ็ด โมงนะครับ ก็มีข่าวมาบ้างแล้วนะครับผมว่ามีอะไรอัปเดตวันนี้ไหม จริงๆ จะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องสืบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วนั่นแหละครับผม แต่บางเรื่องมันก็อาจจะยังไม่ได้ Official บน eFootball นะครับผม เอาอ่ะอันที่เป็น Official ก่อน การ์ดเขียว Player of the Week กับการ์ดม่วงนะครับผม สอง แพ็คนี้ก็ประกาศภาพเปยตั้งแต่เมื่อวานเย็นแล้วนะครับผมก็โพสต์บนหน้าเพจไปแล้ว ใครยังไม่ได้ติดตามเพจติดตามไปด้วยนะครับผมชื่อ bomzaghi4 เพจคอเกมฟุตบอลของคนรักฟุตบอลก็ชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะครับผมก็มี สี่ ตัวที่เปยออกมานะครับผมมีลาย่านะอัลวาเลสนะครับมูเซล่าและเลวานดอฟสกี้นะครับผมม่วงซ้ายนี่เป็น ยู ซี แอล นะครับเขียวขวานี่ก็จะเป็นผลงานในเวทียุในลีกตัวเองนะครับในลีกฟุตบอลลีกนะครับก็ตามนี้เลยนะภาพเปยก็คงไม่ผิดโผไปจากนี้ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่มีประธานเป้เหรอประธานเป้เนี่ยอาจจะมาเซอร์ไพรส์ในแบบไม่มี booster ก็อาจจะเป็นไปได้ป่ะเออมาบ่อยแล้วอะไรงี้นะฮะอ่ะอันนี้หลายคนรู้แล้วนะครับผมไปไวแล้วกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับผมก็มีกระแสมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับผมทั้งโซเชียลมีเดียทั้ง ไอ จี แล้วก็ X คือใครเคยดูฟุตบอล Blue Lock บ้างครับผมไม่ใช่ฟุตบอลดิใครเคยอ่านหรือว่าดูอนิเมะ Blue Lock บ้างครับเป็นอนิเมะเกี่ยวกับฟุตบอลเนาะอ่ะส่วนตัวผมสารภาพเลยนะครับผมยังไม่เคยดูนะฮะไม่รู้ถ้าเกิดพูดชื่อตัวละครผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคือ Blue Lock เนี่ยเขามีข่าวว่าจะ collab กับทาง eFootball ตั้งแต่สัปดาห์ก่อนๆแล้วนะครับผมตั้งแต่เนี่ยมันจะมีเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า eFootball Champion Squad นะครับผมก็เป็นการจัดการ์ด eFootball ก็เป็นเกมค่ายเดียวกับโคนามินี่แหละแต่ไม่ค่อยอาจจะมีคนเล่นน้อยนะครับผมใครเคยเล่นบ้างเนี่ยก็จะเป็นแบบทีมๆจัดการ์ดนะครับผมแต่เรตติ้งไม่เยอะนะครับเหมือนเอาการ์ดมาสู้กันคล้ายๆกึ่งผู้จัดการทีมหรือเปล่าแต่ว่าเป็นการ์ดของ eFootball นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยเล่นนะครับว่าจะลองไป sample sample ดูหน่อยนะครับผมเขาก็มีการ collab กันใช่ปะกับการ์ตูนเรื่อง Blue Lock นะครับผมซึ่งว่ากันว่าตัวละครหลักเนี่ยโยอิจิอิซากินะครับผมตัวนี้นะก็เป็นพระเอกของเรื่องเนี่ยได้แรงได้รับแรงบันดาลใจมาจากฟิลิปโปอินซากินะตามชื่อเลยนะครับผมอิซากิอินซากิตัวนี้นะมันก็เข้ากันเลยนะครับผมแล้วล่าสุดก็มีภาพหลุดออกมาเรื่อยๆนะครับผมอันนี้บน พี เอส ไฟว์ ปะเป็นไอคอนเกมนะครับผมเห็นไหมอันนี้คือ eFootball นะ collab กันแล้วนะครับผมบน eFootball ไม่ใช่แค่ eFootball Champion Squad แล้วนะครับผมนี่รูปไอคอนเกมนะครับหลุดออกมาแล้วให้ดูชัดๆนะครับนี่แล้วด้านขวามือคือตัวละครสมมุติเอ้ยตัวละครเทียบเคียงของเอ่อการ์ตูนตัวละครใน Blue Lock หรือเปล่าแต่จริงๆอิซากิคือตัวนี้ใช่ปะแล้วเขาไปเทียบกับคุโบะครับเอ๊ะจริงๆอิซากิตัวนี้ต้องต้องเทียบกับอินซากิตัวล่างขวาปะ <laughs> มันสลับกันหรือเปล่าเออถ้าถ้าดูภาพแบบนี้เหมือนเหมือนคนนี้คือคูโบะตัวนี้คือคูโบะเหรอเออผมขาวคือกานาโชเหรอตัวนี้คือแรดฟอร์ดเงี้ยเหรออันนี้ฮอยลุนเหรอ <laughs> แมนยูสามตัวเลยนะ <laughs> แล้วที่อินซากี้ไม่ใช่นะก็ใครอ่านหรือว่าใครดูอนิเมะ Blue Lock นะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมว่าเฮ้ยมันเค้าโครงมาจากตัวละครหรือว่านักนักเตะด้านขวามือที่พี่โคเขาเทียบมาแบบนี้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้เทียบแบบมันแค่เป็นรูปบังเอิญนะอาจจะนะอาจจะอาจจะไม่ได้เทียบแบบหนึ่งต่อหนึ่งแล้วตัวละครเพราะว่าทุกตัวละครในโลกจริงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ไปเป็นแรงบันดาลใจในทุกตัวละครของการ์ตูนก็ได้นะคนนี้เลสเคคิระหรือเปล่าครับผมขาวนี่เหมือนจะเป็นตัวละครผู้หญิงนะเออผมขาวตัวนี้นะครับผมเทียบกับกานาโชเหรอคือในอนิเมะเนี่ยในการ์ตูนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบแยกเอ่อนักเตะจะต้องเป็นผู้ชายทั้งหมดใช่ปะผมแดงนี่ก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมอย่างที่บอกนะถ้าเกิดผมผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผมยังไม่เคยอ่านเลยแต่ว่าพอมา collab แบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องไปหาอ่านไปหาเล่นแล้วล่ะใครที่ดูการ์ตูนก็อาจจะมาเล่นเกม eFootball ใครที่เล่นเกม eFootball ก็อาจจะต้องไปดูการ์ตูนถูกปะเฮ้ยแล้วเราลองนึกภาพตามถ้าเกิดว่ามัน collab กันแบบนี้แล้วเกม eFootball มันจะเป็นแนวการ์ตูนไปเหรอผมว่าไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับถ้ายกตัวอย่างอย่างภาพหลุดการ์ดของฟิลิปโปอินซากินะครับผมหรือว่าด้านหลัง background จะเป็นอิซากิเนี่ยตัวการ์ตูนใน Blue Lock นะครับผมก็ผมคิดว่านะส่วนตัวผมคิดว่านะครับก็คงเป็นการเอารูปการ์ดการ์ตูนกับนักเตะเนี่ยมา collab กันแล้วเป็นรูปการ์ดแต่ว่าเรื่องของการเล่น gameplay อะไรต่างๆก็คงไม่ได้แบบเอาตามการ์ตูนเนาะถ้าการ์ตูนมันจะอลังการไปเนาะผมก็ไม่เคยดูว่าเออมันถ้าเป็นซึบาสะจะเป็นยังไงลูกยิงอากิล่าเงี้ยเหรอเคยดูส่วนตัวเคยดูแต่ซึบาสะนะครับการ์ตูนยุคเก้าสิบนะครับถ้าเป็นการ์ตูนฟุตบอลนะคงไม่ได้แบบออกทะเลอ่ะเออเอาง่ายๆคงไม่ได้ออกทะเลคงแค่เอามา collab แล้วก็ทำเป็นรูปการ์ดส่วนค่าพลังเสริมของนักเตะอย่างเช่นอินซากิเนี่ยอินซากิอะไรเงี้ยก็อาจจะแค่มีค่าพลัง booster อะไรบางอย่างที่สอดคล้องกับตัวละครในการ์ตูนหรือเปล่าแค่นั้นนะครับผมเช่นไปเพิ่มพลังเกมรุกเพิ่มพลัง super sub เพิ่มพลังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่มันมีอยู่แล้วในเกม eFootball คงไม่ได้แบบใส่ skill ลูกเตะสายฟ้าแลบใส่สติล skill ลูกเตะ magnum อะไรอันนี้มันอันนั้นซึบาสะปะวะ <laughs> มามาใส่ในเกม eFootball คงไม่ขนาดนั้นนะครับผมแต่อาจจะมี booster มีลูกเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมคิดว่าก็ยังคงการเล่นเป็นเกมเสมือนจริงของ eFootball อยู่ไหมนะครับไม่ได้เป็นแบบแนวออกการ์ตูนไปนะครับแค่รูปการ์ดมาใส่ที่เป็นรูปการ์ตูนเราก็ตกใจแค่นั้นแหละก็ลองดูกันนะครับผมว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะฮะจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่อนิเมะและการ์ตูนดีมากนะครับผมเป็นอันดับต้นของโลกเลยนะครับผมถ้าเกิดใช้ความได้เปรียบตรงนี้เนี่ยเกี่ยวกับคำ eFootball โคนามิเนี่ยนะมันจะทำให้เกมได้รับความนิยมมากขึ้นนะแต่แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งก็คือว่าบางคนก็กลัวว่าจะออกทะเลไปเป็นแนวการ์ตูนไปเงี้ยอย่างจำได้ปะตอน patch ที่ผ่านมาเนาะก็จะมีนักเตะญี่ปุ่นที่เป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นมีนักเตะ epic ญี่ปุ่นมีท่าดีใจแบบนั่งสมาธิแล้วลอยขึ้นจากพื้นดินได้อันนั้นเริ่มเริ่มแหละเริ่มแหละอย่าเอาอย่าเอาแบบเกินมนุษย์ไปนะ อย่าให้เกินมนุษย์ไปนะครับผมเอาความเสมือนจริงเอาให้เล่นสนุกนะครับไหนว่าจะคงคอนเซปต์เรื่องของความเสมือนจริงถูกป่ะเออเล่นสนุกก็เล่นสนุกนะครับแต่ว่าอย่าไปเวอร์วังนะครับอย่าไปเวอร์อลังการแบบโอ้โหนั่งอันนั้นไม่เอานะครับผมอันนี้ส่วนตัวผมนะถ้าคุณจะเสมือนจริงคุณก็เสมือนจริงไปนะครับผมแต่อย่าไปเวอร์วังเรื่องอื่นๆนะครับผมที่เป็น Official ที่เป็นทางการเนี่ยก็ยังไม่อัปเดตบนหน้าเว็บไซต์นะครับและตอนที่ทำทำคลิปอยู่นี้นะฮะเดี๋ยวอีกไม่นานก็อาจจะมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตก็จะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่หลายคนรอกันมานานนะครับผมมันมีฟังก์ชันนี้ตั้งแต่ภาค eFootball แล้วนะครับก็คือ Position Booster นะครับแต่ว่าไอเทมนี้ไม่รู้ว่าจะชื่อไอ Position Booster เหมือนเดิมหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นภาพเมคขึ้นมานะครับผมเป็นเป็นไอเทมที่จะทำให้นักเตะเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัดเพิ่มตำแหน่งที่ถนัดได้มากขึ้นนะครับนี่ครับอันนี้เป็นข้อความนะครับผมที่ออกมานะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามแปลกระชับให้ฟังนะครับอ่ะผมเข้าใจแล้วผมตกผลึกมาให้แล้วนะครับสำหรับคำอธิบายตรงนี้นะครับผมไอเทมนี้อาจจะชื่อว่า position proficiency นะครับผมก็คือเอ่อการเพิ่มความชำนาญของตำแหน่งนั่นเองนะครับผมภาพจำของเราตอน PES สองพันยี่สิบเนี่ยก็คือมันจะเป็นไอเทมเพิ่มแบบสุ่มตำแหน่งใช่ปะผมขอยกตัวอย่างอันนี้เป็นรูปตัวอย่างจากเควินเดอบอยนะครับผมร่างล่าสุดที่เป็นการ์ดไฮไลท์ที่อยู่ในแพ็คของ Epic นะฮะที่ตันหนึ่งร้อยหนึ่งอะเนาะเออของเดิมเนี่ยในภาค PES เนี่ยเวลาเรากดไอเทม Position Booster ใช่ปะมันจะไปเพิ่มตำแหน่งที่เป็นสีจางๆให้เป็นสีเข้มนะครับถ้าในเกมมันจะเป็นสีเขียวจางกับสีเขียวเข้มนะอันนี้เป็นสีเขียวจางนี่เป็นสีเขียวเข้มนะครับผมของเดิมใช่ปะอ่าถ้าไปสุ่มเจอปีกขวาตรงนี้นะกดสุ่มเจอก็จะทำให้เอ่อเดอะบอยไปยืนปีกขวาเนี่ยตันเป็น เก้าสิบแปด เท่ากับตำแหน่งหลักตรงนี้นะครับถ้าเป็นของเดิมนะแต่ของใหม่เนี่ยเขาบอกว่ามันก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับคล้ายๆกับไอเทมเพิ่ม skill สุ่มเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะสุ่มได้กับตำแหน่งอื่นด้วยครับไม่ใช่แค่ตำแหน่งที่มันแบบสีจางๆอยู่นะครับระดับของตำแหน่งเนี่ยที่เล่นเนี่ยมันจะมีสามระดับก็คือระดับต่ำนะครับก็คือสีสีดำทึบตรงนี้นะครับสีดำแบบเล่นไม่ถนัดเลยระดับกลางก็คือเล่นพอได้นะครับสีจางๆนี้ในเกมมันจะเป็นสีเขียวอ่อนเนาะนะสีเขียวอ่อนนะครับแล้วก็ถนัดสุดก็คือสีเขียวเข้มนะระดับสูงนะครับต่ำกลางสูงนะครับผมถ้าไอเทม position proficiency ตรงนี้เนี่ยถูกกดเปิดมามันจะสุ่มว่าจะไปโดนตำแหน่งเราจะได้ตำแหน่งไหนนะครับถ้าสมมุติว่าไปได้ตำแหน่งปีกขวานะครับก็จะกลายเป็นจากระดับกลางเป็นระดับสูงนะครับเก้าสิบสี่จะกลายเป็นเก้าสิบแปดอันนี้รูปตัวอย่างในแอปนะมันก็เลยแบบแปลกๆนิดนึงอันนี้เก้าสิบสี่ เก้าสิบแปดจริงๆมันก็เก้าสิบแปดด้วยถ้าแสดงผลในเกมมันจะเป็นเก้าสิบแปดด้วยแต่ว่าเดี๋ยวดู patch ใหม่ว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้าไปสุ่มได้ปีกขวานะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นสีเข้มไปก็จะเป็นค่าพลังสูงสุดไปนะครับแต่ถ้าไปสุ่มได้สีทึบเลยหรือว่าระดับต่ำก็มีโอกาสสุ่มได้เหมือนกันนะครับแต่มันจะเปลี่ยนระดับมาเพิ่มมาเป็นหนึ่งระดับนะครับจากระดับต่ำสีทึบนะฮะเป็นสีเขียวอ่อนไม่ได้กลายเป็นสีเขียวเข้มแบบนี้นะครับก็จะเพิ่มให้ถนัดมา นิดนึงนะพลังก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับหมายความว่าค่าพลังในเกมเนี่ยการแสดงผลเนี่ยตำแหน่งต่างๆอาจจะแตกต่างกันแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปดูว่า patch ล่าสุดจะเป็นยังไงนะครับก็มีโอกาสที่จะไปได้ประตูด้วยเปล่า <laughs> อาจจะไปเปิดได้ประตูอาจจะได้เปิดได้เซนเตอร์อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ต้องสุ่มไปเรื่อยๆนะครับแต่ในกรณีที่เราไปเปิดสุ่มได้ เอ เอ็ม เอฟ ซ้ำจากเดิมที่เป็นระดับสูงถนัดสูงสุดอยู่แล้วนะครับผมไอเทมนั้นก็จะไม่ถูกใช้งานเหมือนกับเราเพิ่มเรากดเปิด skill แล้วมันได้ skill ซ้ำอ่ะเหมือนกันเลยนะครับมีโอกาสได้สามระดับนะครับเพิ่มมาเป็นหนึ่งระดับได้ทั้งสามตำแหน่งนะครับสีทึบต่ำกลางสีจางๆนะครับแล้วก็เข้มสูงนะครับถ้าไปกดสุ่มตำแหน่งไหนก็จะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งระดับนะครับค่าพลังก็จะสูงสุดตามตำแหน่งนั้นๆนั่นเองนะครับเขายังบอกอีกว่านักเตะหนึ่งคนนะครับสามารถใส่ได้สอง position maximum นะครับใส่ได้สูงสุดสองไอเทมก็หมายความว่าไอเทมนี้เนี่ยสามารถใส่เพิ่มได้แค่สอง สองแถวนะครับผมเรานึกภาพดูตอนเราใส่ skill มันใส่ได้ห้าแถวนะครับแต่ถ้าเป็น position ตรงนี้เนี่ยก็ได้สองแถวนั่นเองนะครับสูงสุดแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราสามารถกดซ้ำได้ถ้าเกิดว่าเราไม่ถูกใจนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนได้โดยการกดซ้ำไปที่ไอเทมนั้นตำแหน่งนั้นๆเหมือนกับเปลี่ยนสุ่ม skill เพิ่มเหมือนกันเลยนะครับผมแต่อันนี้ได้แค่สองแถวนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับนักเตะบางคนเนี่ยก็อาจจะมีได้แค่หนึ่งแถวหรืออาจจะไม่มีเลยนะครับผมเช่นนักเตะที่อาจจะมีตำแหน่งที่ถนัดเยอะอยู่แล้วอะไรป่ะมันจะไม่สามารถซ้ำได้อะไรอย่างงี้นะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าทุกทุกตำแหน่งนี่คือแบบล้นแล้วไงเป็นระดับสูงหมดแล้วอะไรเงี้ยมีป่ะวะนักเตะในเกมเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมมองว่ามันก็น่าจะเงื่อนไขคล้ายๆกับไอเทมเพิ่ม skill นะครับผมคือถ้าเป็นตัวร่างทรงนะครับเราก็น่าจะทำได้เหมือนกันเออนี่นึกนึกข้ามช็อตไปเลยนะถ้าเป็นตัวร่างทรงนะครับเราไปเปิดไอเทมนี้ให้กับตัวร่างทรงแล้วก็โอนตำแหน่งมาก็อาจจะทำได้เหมือนกันนะครับผมหรือถ้าเกิดคุณจะโอนทั้ง skill ทั้งร่างทรงถ้าถ้าตัวนั้นมีอยู่ทั้งสองอย่างก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้ข้อสันนิษฐานนะเพราะว่าเงื่อนไขเหมือนกันนะครับส่วนการได้มานั้นเนี่ยก็อันนี้อาจจะเป็นภาพ make มานะครับอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่เป็น Official นะครับผมการได้มานั้นเนี่ยอาจจะคล้ายๆกับไอเทมเพิ่ม skill นะครับก็คือได้มาจากกับการเก็บอีเวนต์ต่างๆนะครับผมหรือเออมันจะอยู่ใน eFootball Point Shop หรือเปล่านะครับราคา ห้าพัน นี้จริงหรือไม่อย่างไรก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับผมไอเทมเพิ่ม skill เนี่ยตอนแรกๆที่ออกมาเนี่ยกว่าจะเข้าใน eFootball Point Shop ก็ต้องนานนะนั่งนานนะครับนานมากนะครับผมกว่าจะเข้าผมคิดว่าของใหม่ๆแบบนี้อาจจะไม่ยังไม่มาใน eFootball Point Shop เนาะอาจจะต้องอยู่ในอีเวนต์ต่างๆอยู่นะครับผมก็มีภาพหลุดออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ Blue Lock กับ eFootball Collab กันนะครับผมนี่ <laughs> ใครเป็นใครนะภาพจริงภาพ make ก็ดูกันก็ไว้เป็นกระใสแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลประมาณนี้ก่อนนะครับผมอ้าวนี่ไง Position and Overall Rating in Game Plan นะครับผมมีข้อมูล <laughs> มีข่าวประกาศอันนี้เป็น Official นะครับ เพิ่มเติมนะก่อนปิดคลิปนะครับ มีอะไรบอกในนี้เนาะอันนี้เป็นข้อมูลของ Console กับ พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ นะครับผมเรื่องของ Player Stat นะครับ นี่ไงครับ ชื่อมันชื่อของมันก็คือ Position Training Program นะครับ ไม่ใช่ Position Booster ไม่ใช่ Position Booster เหมือนชื่อเดิมนะครับ ชื่อมันก็คือ Position Training Program นะครับ อันนี้บนเว็บไซต์ของ Konami เนาะแต่ว่าณตอนที่อัดคลิปนี้ยังไม่มีของ mobile นะครับ แต่คงเหมือนกันแหละ Learning นะครับ ก็เพิ่มเรื่องของไอเทมเพิ่มตำแหน่งอันนี้คือ Official แล้วนะ ว่าไอเทมนี้มาแน่นอนนะครับผมและก็ชื่อว่า Position Training Program นะครับ ถ้าเป็นในคอนโซลนะครับผม พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox Steam Windows อะไรพวกนี้นะครับผมเขาบอกว่าไอเทม Position Booster ถ้าเกิดว่ามันแสดงผลค่าพลัง Overall รวมนะครับ ที่เป็นสีเขียวเข้มอ่ะสีเขียวเข้มนะครับผมสีเขียวเข้มเนี่ยก็จะเป็นค่าพลัง Overall Rating เมื่อเมื่อเอานักเตะเหล่านั้นไปลงทะเบียน คือเอาไปลงเล่นนะครับผมเหมือนกันนะครับค่าพลัง Overall สูงสุดนะเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นค่าพลัง Overall ระดับกลางนะครับก็คือสีเขียวจางๆนะครับผมก็จะเป็นค่าพลังเฉพาะในตำแหน่งนั้นๆนะครับผมก็ประมาณว่าเหมือนเขาแยกออกให้แล้วนะครับว่าถ้านักเตะไปยืนตำแหน่งนี้ค่าพลังจะเป็นเท่าไหร่เอานักเตะไปยืนตำแหน่งนี้ค่าพลังจะเป็นเท่าไหร่จะมีความแตกต่างนะครับผมอาจจะต่างจากเดิมที่ถ้าเป็นค่าพลังสีเขียวเข้มอย่างนึกภาพตามลูก้าโมดิสนะครับลูก้าโมดิสบางคนบอกว่าเป็นพลังแฝงเอาไปยืนตรงนู้นค่าพลังจะเท่านี้เอาไปยืนตรงนี้ค่าพลังจะเท่านี้นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าหลังอัปเดตนะครับผมมันจะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนแตกต่างอย่างไรนะครับผมก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่ามันก็ต้องสอดคล้องกับไอเทมเพิ่มตำแหน่งตรงนี้ด้วยนะครับนี่ไงครับ Blue Lock มาแล้วฮะ Official แล้วนะครับผมก็บนเว็บไซต์อีกรอบหนึ่งนะครับผมอะไรครับเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับภาพสื่อโซเชียลต่างๆ ที่ได้เผยแพร่ออกไปนะครับเกี่ยวกับการ collab ของ Blue Lock นะครับผมค่าพลังนักเตะบางคนเนี่ยดูต่ำกว่าปกติดูต่ำไปนะครับ <laughs> อาจจะไม่ตรงนะครับผมในเกมเรตติ้งนะครับก็เลยชี้แจงว่าเออค่าพลังที่ถูกต้องนะครับผมจะเป็นตามนี้นะครับกานาโช เก้าสิบสาม บูโน่ เก้าสิบสี่ ชูโปโมติง เก้าสิบสอง เคน เก้าสิบหก นะครับผมคิมิก เก้าสิบห้า แรดฟอร์ด เก้าสิบสาม ฮอยลุนอันนี้คือแก้ไขนะครับผมการ์ดไฮไลท์นะการ์ดไฮไลท์ที่ออกไปที่มันไม่แสดงไม่ถูกต้องนะครับโอเค ก็เป็นน้ำจิ้มประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับคาดว่าเดี๋ยวลงคลิปไปก็อาจจะมีข่าวข่าวอะไรเพิ่มเติมอีกนะฮะก็จะทำคลิปมาบอกอีกนะครับเดี๋ยวจะยาวไปนะครับผมเดี๋ยวเราไม่ตื่นเต้นนะค่อยๆพูดกันทีละเรื่องแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ